สวัสดีครับผมจ่าเบียร์จากร้าน e-mart ขายเครื่องเสียงที่เซียร์รังสิตนะครับ วันนี้เราจะมีลำโพงรุ่นใหม่ล่าสุดที่นำมานำเสนอนะครับ นั่นก็คือลำโพงยี่ห้อ E&P ครับผมรุ่น EP-M800 นะครับ จะเป็นลำโพง Bluetooth มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ แบตเตอรี่ก็จุอยู่ที่ 3,600 มิลลิแอมป์นะครับ ให้เล่นการใช้งานต่อเนื่องอยู่ประมาณ 4-6 ชั่วโมงนะครับผม ที่สำคัญนะครับรุ่นนี้มีไมค์ลอยให้อยู่ 2 ตัวด้วยนะครับ ไมค์ลอยก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ แบตเตอรี่ก็สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่เสื่อม เราสามารถซื้อหาแบตเตอรี่มาใส่ได้เลยนะครับผม แบตเตอรี่ก็ก้อนละประมาณ 80 บาทเท่านั้นเองนะครับผม นะฮะ ตัวนี้นะครับ ก็วัสดุจะเป็นไม้นะครับ แล้วก็ภายนอกจะหุ้มไปด้วยหนังนะครับ มีอยู่ 3 สไตล์นะครับผม 3 สี 3 สไตล์นะครับ สไตล์แรกจะเป็นแบบหน้าสีทองนะครับ แล้วก็หนังสีดำนะครับผม นะครับ แบบที่2นะครับก็จะเป็นแบบสีส้มนะฮะ สีส้มนี่ก็สวยนะครับ แบบส้มจี๊ดเลยนะครับผมส้มแบบสว่างสว่างหน่อยนะฮะ แล้วก็ ข้างหน้าตะแกรงก็จะเป็นแบบสีออกมันเงานะครับ สีทองนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับก็จะเป็น หุ้มหนังเหมือนกันนะครับ แล้วก็หน้าตะแกรงก็จะเป็นแบบคล้ายๆกับสีส้มนะฮะ สีทองมันเงานะครับผม นะครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 1,990 บาทเท่านั้นเองนะครับ นะฮะ นี่สามารถหาซื้อได้เลยนะครับ ที่ร้าน e-mart ของเรานะครับผม ราคาไม่แพงด้วยนะครับ แถมยังร้องคาราโอเกะได้ด้วยนะฮะ มี2ไมค์ไม่ต้องแย่งกันร้องด้วยนะครับ ใครที่อยากว่าได้แบบราคาย่อมเยาวนะครับ ก็สามารถซื้อรุ่นนี้ได้เลยนะครับ E&P นะฮะรุ่น EP-M800 นะครับ ตัวนี้กำลังขับอยู่ที่ 20 วัตต์ RMS นะครับผมนะครับ เสียงดีเหมือนกันนะฮะรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันดูเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะฟังเสียงนะฮะ เดี๋ยวเราไปดู volume ปุ่มปรับกันนะครับ สำหรับ volume แรกนะฮะ volume แรกทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็น volume ปรับ Echo ของไมค์นะครับ ปุ่มแรกนะฮะใกล้ๆกับ volume Echo นะครับ ก็จะเป็นปุ่มสำหรับเปลี่ยนโหมดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเสียบแฟลชไดรฟ์อยู่เนี่ย เปิดเพลงอยู่นะครับผม เราจะเปลี่ยนเป็นโหมดของ Bluetooth เนี่ย เราก็กดตัว M ไปนะฮะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นฟังก์ชัน Bluetooth ให้นะครับ แล้วก็ปุ่มที่2นะครับจะเป็นปุ่มย้อนเพลงกลับนะครับ ปุ่มที่ 3 จะเป็นปุ่ม Play Pause นะครับผม ปุ่มที่ 4 จะเป็นปุ่มเปลี่ยนเพลงเดินหน้านะครับ แล้วก็ volume ทางด้านขวามือสุดนะฮะจะเป็น volume สำหรับ volume เพลงนะครับผม ส่วน volume ไมค์นะครับ volume ไมค์มันจะไม่มีนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันตั้งโปรแกรมมาอยู่แล้วนะครับ ก็เปิด power ที่ไมค์นะครับ ก็สามารถใช้ไมค์ได้เลยนะครับผม เสียงมันจะไม่สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับผมนะฮะ แล้วก็ส่วนด้านบนนะครับจะเป็นช่องสำหรับเสียบ micro SD card นะครับ แล้วก็ใกล้ๆกันก็จะเป็นช่องเสียบ USB นะครับ แล้วก็ใกล้ๆกับ USB ก็จะเป็น ช่อง AUX input นะครับผมนะครับ แล้วก็ใกล้ๆกันก็จะเป็นสายชาร์จ Type C นะครับ สามารถ ชาร์จโดยการใช้สาย Type C ชาร์จได้เลยนะครับ 5 โวลต์นะครับผม หลักๆก็จะมีอยู่แค่นี้นะฮะ แล้วก็ตรงช่องกลมๆนะครับ 2 รูเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นช่องสำหรับใส่ไมค์นะครับ เวลาใช้งานเสร็จก็เอาไมค์มาใส่ได้เลย
Father told me.
ลำโพงตัวนี้นะครับก็จะมีที่สำหรับสะพายได้ด้วยนะครับผมนะครับ ไม่ถึงกับสะพายครับ สายมัน อาจจะสะพายไม่ได้นะครับ ก็สามารถหิ้วได้นะครับผมนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองไมค์กันนะครับ ว่าไมค์มันเป็น เสียงแบบไหนนะครับ
สวัสดีครับ ทดสอบ ทดสอบ เช็ค1 2 3 4
ตัวนี้นะครับเราสามารถลด Echo ได้นะครับ โดยการเพิ่ม volume Echo ก่อน แล้วก็หมุน volume Echo กลับนะครับแบบนี้นะครับผมขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็ลงนะครับ แล้วก็
สวัสดีครับ ทดสอบ ทดสอบ เห็นไหมฮะ Echo ไม่มีแล้ว สวัสดีครับ ทดสอบ เช็ค1 2
ไมค์ก็จะเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ฮะ เวลาเปลี่ยนถ่านก็ถอดปลอกอันนี้มานะครับ แล้วก็ เอาถ่านออกแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะครับถ่านก็เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ หาซื้อได้นะครับผมก้อนละ80 บาทเท่านั้นเองนะครับ โอเคนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ ตัวนี้ E&P นะครับรุ่น EP M800 นะครับราคาอยู่ที่ 1,990 บาทเท่านั้นเองนะฮะสามารถสั่งซื้อกันได้นะครับที่ร้าน e-mart นะครับเบอร์โทรของเราก็อยู่ที่ 089-171-4374 แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับ 086-774-3325 นะครับร้าน e-mart ของเราอยู่ที่เซียร์รังสิตนะฮะ อยู่ชั้น 1 นะครับหรือชั้น G นะครับ โซนด้านหลังนะครับมาทางท้ายห้างนะครับเดี๋ยวก็จะเจอร้านเราเองนะครับผม นะครับสำหรับวันนี้เราก็ ขออนุญาต ลงคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เผื่อจะได้มีลำโพงรุ่นใหม่ๆล่าสุดนะครับก็จะมารีวิวกันนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ